มีมีมีคนเปิดเพลงเรียนเรื่องนั้นให้ เอาเริ่มไล่เริ่มวอร์มนะครับ เดี๋ยวนะคะ ใครตั้งกล้องเดี๋ยวแป๊บนึง ไหนล่ะ เดี๋ยวมันไม่เอาเดนไทยไม่เอา
เอาเลยเด้อตังเลยเด้อโอ้ยเมื่อย
เดนไทยไม่มัน
บัดบัดบัดเช้าออกกำลังกายสิค้านไปได้บาทนี้
มื้ออื่นสิไปได้อยู่บ่
ไม่ตัวเองวิ่งได้อ่ะไอรินอ่ะ
มือแรกมือแรกนี่นะนี่
เองวิ่งไม่ได้เฉยเลยอ่ะ
เออ
มาดีละคงฝึก
ไปนี่ไง
ตั้งกล้องเลยเลย มาทางหน้าพี่มาทางหน้าพี่
มันมีจังหวะด้วย
ยังเห็น
ไปคุกคุก
กูฝึกข้างหน้าบ่
นะให้ไอรินอยู่ข้างหน้าไกลไปไหมลิน
เออ
ทำมือในลินไป เอาเพลงตามจังหวะเพลงมา หนึ่ง สอง สามโยกเอวได้สี่ ห้า หก เจ็ดเอาเตรียมตัวแปด เก้าไป อึ๊บ สอง สามเอาให้สุดนะครับ สี่ ไปครับถึงสุดห้า หก เจ็ด แปด เอาเตรียมตัวนะครับ เปลี่ยน ย้ำเท้าครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหาดูที่ไหนไม่ได้นะครับ
นี่ไงผู้ชมยืนอยู่ผู้ชมอยู่คนเดียว
แปด เก้า เอาไป เอ็ดอึด สอง
สามเหรอ เอากี่ท่าวะ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอาสิบนะครับเก้าเอาเปลี่ยนข้างครับ หนึ่ง สอง สามไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรสี่ ห้า หก
slow หน่อย slow หน่อย
เจ็ด แปด เก้าเปลี่ยนครับ โอ้
เอายังทัน
สุดเอาแล้วไปไปเรื่อยๆ
เอาถอย
หนึ่ง สองครับสอง
ข้างหลังอย่าอยู่ไกล
สาม รู้สึกว่าจะถอยสี่
อืม
เดินไปครับห้า หก เจ็ด ทำสิบครั้งนะครับแปดเตรียมตัวครับผู้ฝึกเก้า
โอ้
ถ้าคิดไม่ออกก็ต้องเป็นท่าย่ำเท้านะครับถ้าเราคิดท่ายังไม่ออกให้เราย่ำเท้าอยู่กับที่นะครับมันจะได้เป็นการดูดีนะครับ
นึกไม่ออก
จับบั้นเอวนะครับจับเอวมีเอวจับนะครับแล้วก็ซอยเท้าแล้วคิดได้ครูฝึกก็นำนะครับ
เออ
อะไรนะครูฝึก
เออ
เล็กนั้นแชทฉี่กัน
ครูฝึกให้สัญญาณด้วยนะจะเปลี่ยนท่านะ
โอ้
อุ้ย
เออไปครับ อ้าว สาม
สี่
สอง สามตีสี่ ห้าตีหกตีเจ็ดตีแปดตีเก้าตีสลับข้างครับไปตีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พอครับย่ำเท้าอยู่กับที่ครับเออนี่คือจังหวะที่เราลองคิดท่านะครับ
ผ่อนคลายผ่อนคลายก่อนครับ
ผ่อนคลายครับรีแลกซ์นะครับ คิดได้ก็ค่อยไปกันใหม่นะครับคุณครูครับ หาเตรียมตัวเอา
โอ้โห
เอาออกข้างครับสองเอาสามเอา
ขาคู่ฝึกคือยากใช่วะ
สี่ ห้าครับ หกครับเจ็ดครับแปดครับเก้าครับสลับข้างครับไปครับพี่หนึ่ง
ไข ไขมันลดล้วนๆค่ะ
สองลดพุงลดพุง
สอง สามรถพุ่งด้วยครับสี่ครับขมแมวท้องด้วยเวลาทำครับสี่ห้า หกครับเราจะรู้ว่าหน้าท้องไม่มีนะครับเจ็ด แปด เก้าเอาครับย่ำเท้านะครับเออมีนักข่าวอยู่ค่อยเหน็บชิงชวนหน่อย
สะท้อนนะครับ
พอนะครับ
กางขาออก
กางขาออกนะครับ หาเตรียมตัวนะครับกำมือครับ ย่อหนึ่งช้าๆครับครูค่อยๆเริ่มนะครับสอง สาม กำก่อนนะครับสี่ช้าๆนะครับทางเท้าออกต่ำลงได้ต่ำนะครับห้าเออสะโพกได้ครับ
แอนมากเลยครับ
หก
ครูสะโพกดากแอนมากเลย
เจ็ดครับ อ้าวแปดครับโอ้ไม่สะใจครับต้องท่าที่เก้า สิบนะครับคุณครูครับอ้าวยำเท้าครับ
เล็กหัวเราะ
ผ่อนคลายครับ
ท่านี้กำลังมันเลยครูทำไมถึงไวจัง
น้ำตาเล็ดแล้วนะ
มีห่อนเอวด้วยนะครับมีท่าห่อนเอวด้วยนะครับคุณครู
อ่า หายใจไม่ทัน
จังหวะได้นะครับ
หายใจไม่ทัน
นี่น้ำตาเล็ดแล้ว
มีท่าห่อนเอวด้วยนะครับ
ผ่อนเอวด้วยเหรอครับ หอนเอวไว้ข้างหน้าข้างหลังเลยคุณครู
ช้าๆครับ
เออ
เอาครับเอาละครับได้ครับท่านี้ช้าๆครับครูไม่ต้องรีบ
ท่าหอนเอวเนี่ยท่า
เดี๋ยวเสร็จก่อนนะครับครู ตายแล้วครูเอาละครับไปครับเอวไข่อร่อยนะครับเอาซ้ายไปสิบห้า
ท่านี้รู้สึกว่าคุณครูจะถนัดมากเลยนะ
หก เจ็ด แปดครับอันนี้ขาซ้ายนะครับเก้าจะไปข้างขวาครับสิบครับควงไปข้างขวานะครับหนึ่ง นะครับใครจะไปทางไหนก็เจอนะครับแต่ข้างสอง
รู้สึกว่าเอวมันลั่นมากเลยคุณครูท่านี้
เออค่ะดีค่ะดีค่ะสาม
เออ
สี่ค่ะครูเอลดีครับกรุณาย่อต่ำกว่านี้นะครับครูย่อขึ้นสูงอ้าวเด้งหน้าครับ
เออ
โอ้
หนึ่งอึ๊บ หนึ่งอึ๊บสอง สาม สี่ข้องใครว่าเจ็บจังเลยห้า ตั้งอ่ะหกโอ้โห เรามองไม่เห็นเลยกล้องนี้น่ะ
เก็บไว้เนี่ย
เออ
เก็บไว้เนี่ย
กระเทิบมาที
เออ
นี่
เออ มันต้องเห็นอย่างนี้ป่ะ อ๋อมันตั้งไงตั้งตรงมันก็เลยมองไม่ชัด
แต่ว่ามันเห็นหมดนะ
ดูตั้งคอนเทนต์ไอ้สอนนะถูกป่ะแต่ละคนทำได้ไม่เหมือนกันคนหนึ่งไปพอดีได้จังหวะหาเอ้ย ไปค่ะท่าไหนค่ะครูแดดเริ่มสูงแล้วครับ ไปครับไอ้ท่านี้นะครับอ่ะโหได้ใจครับเสื้อแดงครับสามนานๆออกทีนะครับจะรู้ว่าคิดถึงเพื่อนสี่นะครับ คิดถึงเพื่อนตลอดห้าก็เพราะมีไอ้โมเมนต์
จัดให้เต็มค่ะจัดเต็มเลยค่ะ
หก เจ็ด แปด เก้าหาครับย่ำเท้าอยู่กับที่นะครับคิดไม่ออกนะครับ
วันนี้อยู่นานสุดเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ามีผู้ชมอยู่หนึ่งคน
เออเล่นขาบ้าง
เต็มลานเลยผู้ชม เต็มเลย
ห้า หก เจ็ด แปด
เราจะ
เก้าสิบอาย่ำเท้าครับ
ท่าต่อไปท่าต่อไปจะขยับซ้ายไปขวานะคะ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะคะ
สองจังหวะครับก้าวชิดสองจังหวะครับ สามครับเล่นมือไปด้วยนะครับสี่ ห้า
โอ้ยยัง
ที่ลุกขึ้นโว้เมื่อนี้
หก เจ็ด แปด เก้า อ่าพยายามถ่ายอยู่กับที่ครับ เอาครับหมุนเอวครับ
โอ้
เอาละครับครูไปครับร่อน
ร่อนร่อนร่อน
ย่อนิดหนึ่งครับ ครับเอวเป็นเอวครับ
เข่าจะไม่ไหวแล้วคุณครูฝึก ปวดเข่าแล้วนะ
เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเอวกับเข่าเราดีไหมครับ
เออ
สมควรจะทำงานต่อไปไหม เอาคิดว่าสไลด์แล้วกันนะครับ เอาครับครูครับ
เดี๋ยวนะครับ ท่าไหนดีครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ
คิดไม่ออกก็ต้องท่าย่อไอโยกเท้าแล้วครับ เคยเห็นไหมครับ แดนอ่าเพจในของคนจีนอ่ะ ที่มันเวลานี้มันก็จะหนีบเอว
แกว่งแขนครับ
ย่ออย่างนี้ เออย่อเหวี่ยงไปเออย่อ ย่อปัดย่อสาม สี่ ห้า หกอ่ะครูกับลูกศิษย์คนละทาง เจ็ดมันสมควรกันแล้วครับแปด เก้า ย่ำครับ นะครับ กี่นาทีแล้วเฮ้ย
จะสิบแล้วนี่ เหลืออีก
แดดถึงแล้ว
นาทีหนึ่ง
อ่ะครับบิดครับอ่ามือครับมือบั้นเอวครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบครั้งครับเจ็ด แปดเก้าสลับข้างครับไป หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบครับ จำเท้าครับ
กระโดดครับท่าสุดท้าย
กระโดดครับ
ตรง
โอ้โหตายแล้วครับหมดลูก หัวเยี่ยครับตอนนี้ ไม่กล้า กลัว
ขั้นตอนนี้ปวดมาก
มดลูกไม่ค่อยดีนะครับ